ปัญหาที่พบบ่อยเลยก็คือเอาแต่ใจนะคะ ลูกสาวเอาแต่ใจมักกรีดร้องในที่สาธารณะพ่อแม่จะทำยังไงนะคะ แล้วก็ เด็กชายอายุ6ขวบเอาแต่ใจตัวเองอยากได้อะไรต้องเอาให้ได้ ไม่ไปโรงเรียนไม่คุยกับเพื่อนคุณครู ไม่คุยกับเพื่อนและคุณครูนะคะทำให้ไม่ค่อยมีเพื่อน เราจะจัดการยังไงดี นะคะ แล้วก็เวลาลูกสาวถูกขัดใจจะนอนกลิ้งที่พื้นร้องไห้เป็นชั่วโมง คุณแม่ก็พยายามปลอบพูดคุยทุกทางแล้วก็ไม่หยุดเลยใช้วิธีปล่อยให้ร้องและหยุดเองจะมีผลเสียอะไรตามมาไหมคะนะคะ แล้วคำถามสุดท้ายก็คือเวลาน้องโมโหไม่พอใจ ชอบปาข้าวของมีวิธีสอนอย่างไรนะคะ เราจะเห็นได้ว่าลักษณะของเด็กใน4กรณีนี้เนี่ยค่ะก็คือเป็นเรื่องของการที่เอาแต่ใจนะคะ แล้วเขาก็แสดงออกเนาะในแบบที่ไม่เหมาะสม เช่นกรีดร้องปาของลงไปนอนกลิ้งใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ยอมไปโรงเรียนเนาะ สิ่งนี้เราจะทำยังไงดี เมื่อเรามองดูพฤติกรรมเนี่ยแน่นอนเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะทำยังไงดีถ้าพฤติกรรมนี้เกิดขึ้นนะคะ เช่นถ้าลูกสาวลงไปนอนที่พื้นร้องเป็นชั่วโมงจะทำอย่างไรนะคะ อันนี้เนี่ยนะคะเราคงจะต้องดูก่อนว่า1สิ่งที่เขาทำนั้นนะคะเป็นสิ่งที่ปลอดภัยนะคะหรืออันตรายเนาะเช่นถ้าเกิดเป็นสิ่งที่อันตราย เช่นทำร้ายตัวเองทำร้ายคนอื่น หรือทำร้ายของเนี่ยนะคะ อันนี้เราคงต้องไปหยุดพฤติกรรมนั้นเนาะแต่ถ้าบางอย่างนะคะที่อาจจะไม่ได้อันตรายมาก เราอาจจะปล่อยให้เขาทำสิ่งนั้นได้เนาะแต่ในเวลาที่ไม่นานเกินไปนะคะอย่างกรณีที่บอกว่าเด็กเนี่ยนะคะลงไปนอนที่พื้นเนี่ย เราเองเนี่ยเข้าไปปลอบแล้วไม่ได้ผลนะคะ เราอาจจะบอกกับลูกเนาะเข้าไปบอกว่า แม่รู้นะว่าหนูอะ รู้สึกโกรธหรือเปล่า รู้สึกเสียใจหรือเปล่าเนาะเมื่อเราเนี่ยนะคะพูดถึงความรู้สึกตรงนี้ให้ลูกรับรู้เนาะลูกก็อาจจะรู้สึกว่าโอ้แม่เข้าใจเขาเนาะแม่ยอมรับ แล้วก็แม่เนี่ยรู้ว่าเขาเป็นอย่างไรนะคะ เพียงแค่การที่เราสะท้อนความรู้สึกแค่นั้นเนี่ยบางครั้งก็ทำให้เขาเนี่ยเริ่มที่จะสงบลงได้นะคะ เพราะบางทีเด็กเขาไม่เข้าใจอะค่ะว่าอารมณ์ที่เขาเป็นตอนนี้มันคืออะไรเนาะ เขา identify ไม่ได้เขาไม่รู้ว่าอันนี้เรียกว่าความโกรธ อันนี้เรียกว่าความเสียใจเนาะแต่ในการที่เราสอนเขาเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้เขาเนี่ยชัดเจนและรู้จักอารมณ์นี้ได้ดีขึ้นนะคะ ทีนี้พอเราสะท้อนความรู้สึกหรืออารมณ์เขาแล้วเนี่ยนะคะ เราอาจจะบอกเขาไปว่าแม่รู้นะว่าตอนนี้หนูเสียใจเนาะแต่ถ้าหนูร้องอย่างนี้เนี่ยหนูเองก็จะเหนื่อยเนาะแล้วเราก็คุยกันไม่รู้เรื่องเนาะ แม่มีทางเลือกให้หนูเนาะถ้าหนูจะนอนร้องแบบนี้เนี่ยนอกจากหนูเหนื่อย เราไม่ได้คุยกันแล้วเนี่ยเราเสียเวลาไปเล่นด้วยกันแล้วเนี่ยนะคะ คนก็อาจจะหันมามองหนูอีกเยอะเลยเนาะว่าหนูเป็นอะไรใช่ไหมคะแต่อีกทางนึงเนาะที่น่าสนใจก็คือการที่หนูเนี่ยนะคะ ลองลุกขึ้นมาจากพื้นเนาะ แล้วเราไปนั่งคุยกันนะคะอันนี้เนี่ยก็จะทำให้แม่เข้าใจหนูมากขึ้นนะคะทำให้แม่ช่วยหนูได้มากขึ้นคนก็ไม่หันมามองหนูด้วยแล้วหนูก็ไม่ต้องร้องจนเหนื่อยเดี๋ยวเราไปหาอะไรอร่อยๆทานกันไหมหรือว่าไปดื่มน้ำกันให้หายคอแห้งดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เราก็ให้ทางเลือกกับลูกได้เนาะ เช่นว่าถ้าเกิดลูกเลือกที่จะลุกขึ้นมาเขาก็จะได้คุยกับเราแต่ถ้าเขานอนอยู่ที่พื้นแบบนี้เนี่ยแม่ก็คงไม่ได้คุยกับหนูใช่ไหมคะแล้วก็หนูก็จะเหนื่อยเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเด็กก็จะมีทางเลือกมากขึ้นนะคะ พอเขาได้รับรู้แล้วว่าเขามีอารมณ์อะไรนะคะเราก็เริ่มที่จะพูดคุยกับเขาว่าหนูคิดยังไงใช่ไหมหนูอยากได้อะไรเนาะเราก็จะเริ่มเข้าสู่การเข้าใจความคิดความคิดหรือความต้องการของเขานะคะ เขาก็จะรู้ว่าโอ้เขาผิดหวังเนาะเขาต้องการอันนี้เนาะเราก็มาช่วยดูว่าเอ๊ะแล้วหนูจะทำยังไงได้บ้างมีทางเลือกอะไรเนาะ เช่นถ้าหนูอยากได้ เอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยวเราค่อยๆเก็บเงินกันเนาะแล้วก็อาจจะมาซื้อในเดือนหน้านะคะหรือในวันเกิดหนูอย่างเงี้ยนะคะเราก็มีทางเลือกให้เขาเขาก็จะรู้สึกโอ้ใช่คุณแม่ยังจะซื้อให้นะแต่ว่าเดี๋ยวเราถึงวันเกิดเขาก่อนเขาก็จะได้ใช่ไหมคะอันนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าประคับประคองทำให้ใจของเขาเนี่ยดีขึ้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจุดนี้สำคัญมากก็คือเป็นเบสิกเลยเวลาที่ลูกเนี่ยนะคะมีพฤติกรรมที่เอาแต่ใจสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำเนี่ยคืออันที่1เนี่ยนะคะหยุดพฤติกรรมเขาก่อนถ้าอันตรายนะคะอันที่2ก็คือการที่เราเนี่ยสะท้อนความรู้สึกของเขาเนาะว่านี้เขาเกิดความรู้สึกอะไรเราเข้าใจเขานะเรายอมรับเขาเราต้องไม่ไปตัดสินหรือห้ามนะว่าห้ามโกรธ ไม่ต้องเสียใจหรอกหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเพราะนั้นแสดงให้เห็นว่าเราไม่เข้าใจเขาเลยเนาะอันที่3คือทำให้เขาเข้าใจความคิดของเขานะคะหรือความต้องการของเขาว่าจริงๆแล้วเขาคิดเขาต้องการอะไรเนาะแล้วมันเกิดความผิดหวังเนาะเขาก็เลยรู้สึกไม่ดีใช่ไหมคะอันที่4ก็คือการให้ทางเลือกเนาะ ว่าเอ๊ะจะทำอะไรได้บ้างเนาะที่พอจะเป็นไปได้เนาะหรือเขาจะได้สิ่งนี้เมื่อไหร่ใช่ไหมคะเมื่อเราทำทั้ง4ขั้นตอนนี้เนี่ยเด็กก็จะสงบขึ้นนะคะแล้วเด็กก็จะสามารถที่จะใช้วิธีการที่เราสอนเหล่านี้ค่ะกับตัวเขาเองได้เวลาที่เราไม่ได้อยู่ด้วยหรือเมื่อเขาโตขึ้นนะคะ โอเคนะคะเพราะฉะนั้นจุดนี้นะคะก็สามารถที่จะเอาไปปรับใช้นะได้กับทุกๆกรณีนะคะที่ได้ ถามคำถามมานะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเจอลูกที่เป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็จะไม่ตกใจใช่ไหมคะเราก็จะไม่หงุดหงิดเนาะที่สำคัญที่หมอลืมบอกเลยนะคะก็คือท่าทีของเราด้วยที่เราจะต้องมีท่าทีที่สงบแล้วก็หนักแน่นนะคะเมื่อไหร่ที่เราหนักแน่นสงบเด็กก็จะสงบตามด้วยนะคะแต่เมื่อไหร่ที่คุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยขณะที่จัดการพฤติกรรมเขาแล้วเนี่ยเราเองก็หงุดหงิดบางคนก็กังวลเนาะไม่รู้จะทำยังไงเราเองยิ่งทำให้ลูกเนี่ยหวั่นไหว นะคะเพราะเขาก็จะเริ่มแบบรู้สึกไม่มั่นคงไปด้วยละใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสำคัญมากเลยค่ะก็คือตัวคุณพ่อคุณแม่เองนะคะ